ก่อนหน้านี้ผม มีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วก็แยกทางกัน แล้วทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง เราเริ่มที่จะศึกษายอมเปิดใจทั้งที่ในชีวิตผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องชอบผู้ชาย ระหว่างนั้นก็ผมก็จับได้นะว่ามีคุยแอบนัดเข้าไปที่ห้องผมก็บอกว่าจะเลือกใครเขาบอกว่าพี่เขามาแล้ว จะให้ทำยังไง ไปรอข้างนอกได้ไหม เขาจะทำอย่างนั้นก่อนเลยให้ผมกลับเข้ามาผมรับไม่ได้แต่ว่ามันต้องรับไม่ได้เพราะผมรักเขานะ ผมก็ให้เขานอนบนเตียงผมนอนบนโซฟา แล้วก็ผมนอนดูทั้งที่ว่าตัวเองมันรับไม่ได้ วันที่ว่ากลับบ้านแม่เขาเอายามาให้มันเป็นยาต้าน
นั่นคือเขาเป็น HIV
ใช่ครับโดยที่ว่าผมไม่รู้เลยว่า เขาเป็นมานานแค่ไหนแล้ว ชีวิตผมมันลำบากมา ทำไมมันต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34